สวัสดีค่ะ รายการเนียนเป็นเชฟวันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูกระทงพล่ากุ้ง และนี่ก็คือส่วนผสมของเราขอบอกเลยวันนี้เราใช้กุ้งตัวโตๆเลยอ่ะเรามาดูอัตราส่วนกันเลยค่ะ มีผงอร่อยเชฟนอตน้ำตาล น้ำปลา น้ำมะนาว ใบสะระแหน่ตะไคร้พริกใบมะกรูดและกุ้งค่ะ ขั้นตอนแรกจะมาซอยตะไคร้กันก่อน นี่เขาบอกเลยว่าซอยไปเลยนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ดึงก้านใบมะกรูดออกค่ะ แล้วก็ซอยใบมะกรูดเลย ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆเหมือนเดิม จากนั้นเราก็จะมานำพริกขี้หนูค่ะมาซอยกัน ถ้าเพื่อนๆชอบทานเผ็ดนะ สามารถซอยเพิ่มได้เลย อ่า หลังจากที่เราซอยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะกุ้งกัน เราจะดึงเปลือกกุ้งออกนะ เราก็เหลือตรงหางไว้ หลังจากที่แกะเสร็จแล้ว เราก็จะใช้ไม้แหลมค่ะ แล้วก็มาดึงเส้นสีดำนะตรงด้านหลังกุ้งออก นี่ออกมาให้ได้อย่างนี้เลย กุ้งของเราก็จะสะอาดนะคะ จากนั้นเราก็จะมาลวกกุ้งกันค่ะ ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็นำกุ้งค่ะลงไปสะดุ้งประมาณสิบวิแล้วก็เอาขึ้นมาเลย เราจะได้สีกุ้งที่สวยงามแบบนี้ แล้วก็เนื้อเด้งๆเลย จากนั้นค่ะเราจะนำแป้งเวียดนามค่ะมาตัดตรงกลาง จากนั้นก็ตัดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ เพื่อให้เป็นชิ้นเล็กๆนะ แล้วก็นำลงไปทอดค่ะ เราใช้น้ำมันที่ร้อนนะ เพื่อที่ทำให้แป้งเวียดนามของเราเนี่ยฟูขึ้นมา แล้วน้ำปรุงกันค่ะ ใส่น้ำตาล น้ำปลา ก็ผงอร่อยเชฟนอตนะคะ สามารถหาซื้อได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้านหลังเลย เข้าไปที่ ไลน์ My Shop นะคะ นี่ อ่า แล้วก็ใส่ผงอร่อยเชฟนอตค่ะ เทใส่ลงไปเลยประมาณ หนึ่งส่วนสอง ช้อนโต๊ะ เขาบอกเลยว่าหอมกลิ่นเครื่องเทศกระเทียมพริกไทยสุดๆ อ่า ก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่พริก ตะไคร้ใบมะกรูดซอยลงไป แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็นำกุ้งค่ะใส่ลงไปเลย แล้วก็เราก็จะคลุกกันเบาๆนะคะ เพื่อไม่ให้กุ้งของเราเละ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาจัดจานเสิร์ฟกันเลย แล้วก็จะตักกุ้งค่ะลงไปในกระทงของเรานะคะ แล้วก็เติมใบสะระแหน่ตกแต่งให้เรียบร้อย ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกับเมนูกระทงพล่ากุ้งของเราค่ะ เขาบอกเลยว่าเมนูนี้เด็ดอร่อยแซ่บแน่นอนนะคะ อย่าลืมไปทำตามกัน แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วพบกัน อี พี หน้าค่ะว่าเราจะทำเมนูอะไร บ๊ายบาย